หลับให้สบายนะครับเจตนาของลุงต้องการย้ำต้องการ อยากจะให้หลายคนหลายท่านทุกๆท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพหลับให้สบายสบายหายใจให้สะดวกเด้อสิบอกให้ ฟังดีๆนะครับเสียงลุงเคาะเนี่ย ลุงจะใช้คำพูดว่าเป็นเสียงสามมิตินะครับ นะ อธิบายความงี้ครับ นะเวลาลุงทำมืออย่างนี้นะถือเป็นแกนของเสียง แกนเสียงนี่มัน เข้าไปสู่แนวตั้งนะครับ นะ และส่วนสองข้างเนี่ย นะ มันจะเคลื่อนไหวเงี้ยนึกออกไหมครับ ดูทำมือเงี้ยพอเข้าใจไหมครับ ออกสองข้างนี่นะฮะที่มันเงี้ยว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 เงี้ย นั่นนะครับ มันเหมือนกับให้ค่าลบค่าบวกนั่นเองครับ นะ หรือว่าดีดีกับไม่ดี คือสมองเราเนี่ย เราไปดูอะไร ได้ฟังอะไรได้ยินอะไร มันเข้าหูสู่ขั้วหัวใจเข้าตาสู่ขั้วหัวใจ มันบันทึกในสมองหมด นะ คนที่บันทึกไม่เป็นระเบียบ มันก็เลยปวดหัวปวดเหตุ มึนงง ตาลาย นะ เดินโคลงเคลง นะ ศูนย์ควบคุมตัวเอง ไม่ อะไรล่ะ คือปรับตัวช้ากันแล้วกัน มีโอกาสล้มง่าย เล่นกีฬาก็ไปไม่รอด เดินก็แทบจะล้มลุกคลุกคลานประมาณนั้นนะฮะคนที่มีสิ่งนี้ไม่สมดุลหรือว่าไม่สมประกอบ เพราะฉะนั้นเสียงลุงเคาะเป้งเนี่ยฮะมันให้มันตั้งเยอะแยะเลย นะฟังให้มันได้3อารมณ์ หรือว่า3มิติ นะครับ ทั่วๆไปก็ได้ตรงนี้แหละครับ แต่สำหรับลุงเนี่ย ลุงฟังเสียงใดๆนะครับลุงจะได้ตั้ง5มิตินะครับ <laughs> นะ5มิติ นะครับเป็นไง5มิตินะ บอกว่า5มิติก็แล้วกัน อ้าว อันนี้ไฟดับตรงนี้ ไม่ได้ยินอะไรเลยเนี่ยไฟเนี่ยทำไง เปิดออนไหม ไม่ตรงนี้ตัวเครื่องไม่มีไฟ ปกติมันจะมีไฟนะไฟแบตเตอรี่หมดไหม หน้าจอเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงเลย นี่ ตรงนี้ใจเย็นครับ ไม่มีสัญญาณไฟเห็นเลยหรือเปล่า ขอบคุณครับที่ทักมานะครับ ก็ต้องเงี้ยฮะคนอยู่บ้านหลังเดียวกัน ห้องไหน ไม่ได้ใส่กลอน ไม่ได้เปิดไฟปิดไฟ ก็ต้องบอกกันมานะครับขอบคุณครับคุณ อะไรนะเนี่ย ภาษาไม่มีวรรณยุกต์ลุงก็จะแย่อีกอย่างผัวยายลุงก็ไม่ค่อยจะสมประกอบนัก ไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าแล้วผัวยายลุงเนี่ย <laughs> ทำไมลุงจึง ออกมาเคาะปองปองเปงเปงที่นอกสถานที่ ก็ น้ำพริกถ้วยเก่า เช้ากินเย็นกินกลางคืนเย็นกินตลอดเวลา มันก็งั้นงั้นงั้นแหละ ก็เปลี่ยนน้ำพริกถ้วยใหม่บ้าง เผื่อว่า
ต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่โยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ก็